Happy birthday
Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Happy birthday โอ้น้ำลาย
Happy birthday Happy โอ้ยด่าอ่ะกินแล้ว เนี่ยนะเอา Happy birthday to you ตายเหรอ ว่าแล้วว่าแล้ว อ่ะพอแล้วพอแล้วกินไปที่ไหนกินอ่ะกินกินอะไรกินกินเค้กแล้วแล้ว
กินยัง
ได้กินหรือยัง
เอ้ย เอาออกนะ
มันจะกิน เอาออกนะเออ
กินเบียร์หนูอยาก
ไม่
ไหนเอ้ยเบียร์
อร่อยมากเลยมันอร่อยมากใช่ไหม
เอา
มันตั้ง50 กว่าบาทนะลูก
ปลาโถ
อร่อยมากเลย50 กว่าบาทด้วยเนี่ย
โอ้
ไม่ธรรมดาด้วยเนี่ย
เอาหัว
หนูอยากกินที่มัน
อ่ะก็กินสิลูกกิน
อ๋อเพิ่นก็อยู่สมอยากเพิ่นอยู่แล้วเพิ่น
อ๋อเห็นบ่นั่นไหนบ้านนั่นโอ้ยเห็นไหมก็มานั่งกินดีๆสิลูก
อืม
ทิชชู่อยู่ไหนล่ะ
ข้างหลัง อ่ะ
แล้วเรากิน เอาโอ้ว่างไปตัวจุดตัวแดนแล้วอ่ะกินอ่ะเดี๋ยวเอา เข้าไปอ่ะค่อยๆมันเป็นอะไร
ไหนอะก็เป็น
กินเข้าไปกินเข้าไป อ่ะเลียเลีย
มันสมมันว่าเป็นช็อกโกแลตไหม
มันบอกมันเอานี่เนาะ
อ๋อ
มากินมากินมากิน อร่อยผสมแบบเพ่นจับ
ดูที่เด็ดอันนี้ไม่ใช่ช็อกโกแลตอ่ะอันนี้มันไม่ใช่ช็อกโกแลตอ่ะ
นะ
มากินมากิน
เปรี้ยว แต่
อ๋อมันเปรี้ยว
เลย